โอเคก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่น Roblox map Blox Fruits กันนั่นเองวู้ฮู้ ซึ่งวันนี้นะครับผมก็จะมาทำต่อนอกจากแบบไอ้ฟาร์มตั้งแต่เกาะหนึ่งอ่ะอันนั้นอ่ะทุกคนน่าจะจำได้นะครับ ก็ อาจจะดูแปลกๆหน่อยนะครับ ว่าอะไรเปลี่ยนไปนะครับ ก็คือรหัสนี้ผมซื้อจากภูรีนะ กว่าจะ เจรจากันได้ในกันนานใช้ได้เลย สมอบ้าง มาแวมไพร์กีตาบูโอ้โห เวลตัน หมอกคำเดียวโคตรคุ้ม easy น้ำแข็งตื่นหนึ่ง skill เอ้ย ใช่ ตื่นทุก skill นะครับ แต่ว่าอันนั้น อุ้ยหัน ไม่ได้ทำตื่นอยู่หนึ่ง skill ผมบอกคำเดียวผมโคตรดีใจจริงๆ รหัสนี้คือแบบตัวละครโคตรเยอะอะที่ซื้อมา อันนี้ผมใช้เป็นตัวนี้แทนนะครับ เพราะว่าตัวอื่นมันแบบอุบาทเกินนะครับ แต่ละตัวของเพื่อนโห โคตรปวดหัว เงี้ยงี้งี้ได้ทางตัน เงี้ยเงี้ย โอ้ยโอ้ยวันเล่นชิปล็อกดีกว่า ดูทรงแล้วน่าจะยากอยู่ บอกคำเดียวตั้งแต่ผมได้เล่นแบบแวมไพร์นี่คือแบบติดใจวัยรุ่น ติดใจวัยรุ่น Blox Fruits เลย โอ้ตึงๆ ตาบุ๊กด้วย ติดใจวัยรุ่น Blox Fruits เลย ปล่อยพลังลำแสงปิ้วๆ หนีเล่นนี่คือตัวจริงๆนะครับทำไมผมถึง เปิดอะไร ดูตัวดิเฮ้ย โคตรสู่โคกเลย มาเดี๋ยวเราวับไปโลกหนึ่งกันแล้วเดี๋ยวไปเจอเกาะกันแล้วไปเจอ เนี่ยนะล่าสุดอยู่เกาะบาร์กี้ใช่หรือเปล่า ไม่ใช่ อยู่เกาะไอ้อะไรนะ น้ำแข็งปะเอออยู่เกาะน้ำแข็งทุกคน เราทำ quest ฆ่าเยติแล้วเนาะ งั้นก็ เดี๋ยวนะ ถ้า โอเคแล้วก็มารินฟอร์ดนะ น้ำแข็งแล้วก็มาริฟอร์ดอุ้ย เอ้ยอยากเป็นทหารเรือไม่อยากเป็นโจรสลัด อย่าข้าหัวรถขึ้นมานี่ชีพหายแล้วกู ผมจะเปลี่ยนเป็นทหารเรือนะครับ เดี๋ยวข้าหัว รถ โอเคให้นี่จะไปมารินฟอร์ดได้เร็วขึ้น ไปเลยวี เอาเฮ้ย What the hell? What the fuck is that?
แม้แต่ตัวนี้ก็ไม่เว้นเนาะ ถามจริง จะทุก skill เลยไหมครับถามจริง โหตัวละครแต่ละตัว นี่ไงกลับมาแล้ว แล้วจะเป็นอีก มาทุกคน น้ำแข็งแล้วก็มาดินเนาะ มารับ quest มารับ quest ต่อจากน้ำแข็งแล้วก็มาดินฟอร์ดเนาะหวังว่าคงถูกนะ นี่8 ตัว8 ตัว มาดิสมองไม่อัพนะครับทุกคน เอาหมัดแม่งเลยแล้วกันจะเร็วๆนี่ก็อัพมานี่แหละ ไปดิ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  แล้วเดี๋ยวไม่จอดเลยไหมล่ะ ไปตาย ตายโหง ตุย yes อุ้ย2 นัดถึงจะตายเพราะมันไม่มีใครสั่งสอนไง มันไม่มีใครสั่งสอนไง มา ปั๊บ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 ไม่โดนเลย ตีไกลแต่ไม่โดน ดูดเลือดไปเสร็จ ต่อไปปิดตีบอสกันเลยบอสกันหรือเปล่า โอ้ ตรงนี้เลยเหรอใครมันลากมาวะนะ ช่างเถอะ ไงก็ easy อยู่แล้วแหละ ตีบอสนิดเดียวเอง เฮ้ยใจเย็น เอาตี ใช้ skill แล้วก็ตายหาแล้วเนี่ยจะให้เอาไงเนี่ย นะ กรณีนะมันต้อง100ใช่ไหม อันนี้ก็120กดสกายใช่ไหม น่าจะไปสกายนะครับทุกคน น่าจะนะ งั้นเดี๋ยวว่าไปต่อสกายแล้วกันนะครับ โอเคนะครับตอนนี้เราก็มาถึงเกาะสกายเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ใช้ skill ขึ้นไป ตึงไงตึง วิกล่องพี่โลวิญญาณล้น เอาเฮ้ยเก็บไม่โดนพี่โลวิญญาณล้นนี่ พี่หลอกวิญญาณร้อนพี่หลอกวิญญาณร้อนก็จะหนีไปนะฉันจะตามแกไปทุกที่นี่ โอ้โหแล้วไปเผลอไปตีมอนอีก ไปดิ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 อันแน่ตายไปดิเอาตายจริง ไม่มีโม เก็บเงินเพิ่ม ฟาร์มเงินฟาร์มเงินเงินมีแค่2 ล้าน ปิ้ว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 เมียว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  ต้องขึ้นไปอีกแล้ววะ ถามจริง โอ้โห ขึ้นไป อุ้ย ถ้าเดินชมจันทร์หมดเมื่อกี้คือแบบหัวร้อนเลย ปึ๊บ นี่สกายเปียสกายป่อสกายนี่ไงเกาะนี้จริงด้วย ดีนะเดาถูก ไอแฮมทาโร่ มา ตาย ตาย โอ้โห มันเว้ย มันเว้ย ตาย จอก อีกตัววะ เกิดช้าจังวะ ตายไป ตาย ตาย เยอะตาย โอ้ยขี้เกียจขึ้นไปรับ quest แต่ก็ต้องขึ้นไปนะครับ ทำไมเขาไม่แบบ ไอ้เดินชมจันทร์จะหมด โอ้โห ผมเสียวเดินชมจันทร์หมดเนี่ย บอกกันเดียว เสียวสุดละไอเดินชมจันทร์เนี่ยหมดง่ายเสียเหลือเกิน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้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  What the hell โอ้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  ผมอยากรู้อะ ทั้งที่ไอ้สมอเนี่ยมันหายากที่แท้แต่ดันเป็นระดับสีม่วงแทนที่จะเป็นระดับสีแดง แต่ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่านี่เพื่อนผมไปตีบวกมาเรียบร้อยละ เออไปตีบวกมา ตีบวกตีบวก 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 ตีบวกแล้วก็ดี มา ตายหาไป เก็บจอก ตายเก็บกอง กองนี่คือหัวใจหลักนะครับ ตายหาไปสี่ ฮิ รอมันเกิด เป็นชาติ เฮ้ย เกิดแล้ว เข้ามาดิ เข้ามาดิ ถ้าเข้าได้ก็เข้ามาดิ เข้ามา โอ้ skill แล้วก็ตายแล้วเนี่ย โอ้ ก่อนไหนต่อวะ เฮ้ยก่อนไหนต่อ เอ้าไม่นะไม่รู้แล้ว ไอ้เดินชมจันทร์ เฮ้ยต้องมาขึ้นใหม่อีก เสียเวลาชิบเป่งเลย เสียเวลาที่ต้องมาทำอะไรแบบนี้ What the hell skill ก็พุ่งแบบไม่ค่อยไกลเลย เฮ้ยทำไมมัน โอ้ ดีนะเงือก V3 งั้นจบเฮ โอ้ย เดี๋ยวตัดไปตอนถึงเข้ามาเลยกัน โอเคนะครับ ก็จะมาถึง175โคโรเซียม ไม่ต้อง warp หรอก แป๊บเดียวถึงละ นี่ไง เสียเวลาวาร์ปทำไม แค่นี้ก็มาถึงโคโรเซียมแล้ว อ่าฮะฮะฮะฮิฮิฮิ มาโคโรเซียม โคโรเซียมนี่แล้วก็แมกมาใช่ไหมแมกมาแล้วก็เกาะอันนั้นเนาะโอเค จัดไปวัยรุ่น วัยรุ่นวัยรุ่น นักเพลงไหนวัยรุ่น เรานี่มันเดาถูกจริง เฮ้ย เงี้ยเงี้ยเงี้ย ปั๊บ น่าจะถูกนะทุกคน250ใช่ปะวะนี่ ทำไมมันรู้สึกว่ามันเยอะแปลกๆวะ ตายไป เอ๊ะทำไมผมรู้สึกว่าเลยว่ามันเยอะแปลกๆวะ หลังจากที่ไม่ได้เล่น Blox Fruits นานครับ จำไม่ได้เลย ช่างเถอะ มาแล้วนี่ เสียเวลากลับไปทำไม นี่อันนี้275ก็ไป300ที่เกาะแมกมา ไม่มีตัวเลย เอานี่ โดนดูดเลือดไปนุ่ม damage จัดจ้ามาก สำหรับพวกนี้แล้วมันแค่จิบจิบ ตาย ฮะมอนไม่แค่นี้จริงดิ โคตรน้อยเลย น้อยเกิน ตรงนี้นะมอนก็น้อยเกิน ดูดเลือด จริงๆหมัดแวมไพร์มันดูดเลือดไม่ได้นะ ผมไปเห็นใน YouTube มาสำหรับใครที่บอกว่า เฮ้ย โอ้ what the hell ว่าแล้วทำไมมอนหาย โป ผมเจอโป นั่นนะครับใน YouTube เขาบอกว่า หมัดแวมไพร์มันดูดเลือดไม่ได้นะครับ โอ้ my god โปต่อหน้าต่อตา โอ้ ก็ว่าอายุมอนหายไปไหนหมด ช่างเลยทุกคนเดี๋ยวไปเจอกัน ตอนในเกาะแมกมา โอ้ยไหนตัว ในที่สุดผมก็มาถึงเกาะแมกมาสักที โอ้โห ผมบอกคำเดียวว่าเกาะแมกมาเป็นเกาะที่ไกลที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมา ฮะ ลุงมาทำไมเนี่ย โอ้โห นี่ลุงลงทุนมาถึงนี่เลยเหรอ มาทุกคน โอ้ย ก็จะมาถึงโคตรเหนื่อยเลย จะมาถึงนี้ได้ มันทดลำบากลำบน ชิบหาย เฮ้ย แต่ก็ยังโดนหมัดแวมไพร์ผมสองทีก็ตายเหมือนเดิม กระจอกจริงๆเลย กระจอกเลย แล้วเราก็จะไปถึงโลกหนึ่งโลก เอ้ย โลกหนึ่งเสร็จก็จะไปโลกสองนะครับ แล้วก็ไปโลกสามจนเสร็จเลยนะครับ เราจะทำแน่นอนนะครับผม เพื่อให้ทุกคนดู ไม่ตีเว้ย เสียเวลา เสียนาฬิกา ตายไปดิ ถ้าไม่ตายนี่อึ้ง อ่ะเสร็จแล้วเหรอ ถือว่าฟาร์มเงินไปในตัวด้วยนะครับ แล้วก็ไอ้นี่ วาร์ปได้โคตรเกลียดเลย บอกคำเดียวว่าเกาะแมกมาเป็นเกาะที่ฟาร์มไกลที่สุดแล้วฟาร์มยากที่สุดเลย สำหรับหลายๆคนสำหรับผมด้วย เว้ย มาไงวะ ดูดเลือดแม่งเลย ก็ปั้งเข้าไปอีก ไม่ต้องมาวาร์ปละ ไม่ต้องมาวาร์ป ตายหาไป อาคาอินุเกิดไปวะ อุ้ยเกิด easy เอ้ย ของพี่เราวิญญาณลอน อุ้ย ตกใจหมดเลยนึกจะไม่เกิดกำลังจะบ่นว่าทำไมมันไม่เกิดวะ เราจะบ่นเลย แต่ก็ไม่ต้องบ่นละตายไปเลย โปวะนี่ มีโปวะนี่ มันเกิดแบบนี้เหมือนกันอีกแล้วอะ น่าจะมีโปแล้วเนี่ย ดูทรงละ เงี้ยเงี้ยไปรับ quest ฮะรับ quest ทำไมคุณหน้าบึ้งเหมือนนั้นโอ้ยผิด quest ผิด quest เฮ้ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอาคาอินุอาคาอินุ ปกติเขาจะชอบเรียกว่าอาคาอิยุทอย่าเรียกนะครับเดี๋ยวเข้าคุก เฮ้ย เฮ้ยเจ็บจังเลย เจ็บจังเลยนี่เจ็บจังเลย ตีกองลำก่อนนะ เป็นไงนะขอตีหนวดดำก่อนไม่ใช่หนวดดำ กองดำเฮ้ยมาตีเองก่อนก็ได้ปะ เซาซีจัง จัดให้ ตามคำขอ ไป ไปอีกไป ไป ไป ไม่ตายด้วย โป โป มาจัดการกับกล่องที่เราวิญญาณหลอน เป่ง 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 What the hell เฮ้ยอะไรบ้างวะ โอ้โหแต่ละอย่าง เอาตายหมดแล้ว อะไรวะเนี่ย โอเคก็ คลิปก็คงจะจบแค่นี้นะครับแล้วก็จะมาถึง ถือว่าก็มาได้ไกลอยู่นะถึงเกาะ มากๆเลยนะทุกคน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเมื่อกี้มันถ่ายมา15 นาทีละ มาเราจะมาปิดคลิปกันนะครับแล้วค่อยมาต่อกันเนาะ โอ้ย อ๋อ ไม่ตายด้วย กูเชื่อเลยว่ะ โปรสมัยนี้มันเยอะจริงๆเลย ตายไปให้งั้นน่ะ มาทุกคนมาปิดคลิปกัน ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดแชร์กันด้วยนะครับ เป็นแรงใจให้ผมในคลิปต่อไปด้วยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับวู้ฮู้เฮ้ยหันหน้ามา หันหน้ามา อู้